เราสามารถใส่ได้ทุกสีแหละ แต่ละสีมัน จะช่วยเสริม แต่ทุกคนเราก็จะดูในอินเทอร์เน็ตกันใช่ป่ะว่าปีนี้ใส่สีอะไรดี ปีนี้ใส่สีอะไรดี ฉันเกิดวันนี้สีนี้ฉันต้องเลี่ยงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่า สีอะในแต่ละปีอะมันเปลี่ยนนะ วันเนี่ยมันยังมีการเวลามันยังเปลี่ยนใช่ป่ะ วันเขาเรียกว่าอะไร เวลาเดิน วันเปลี่ยน วันเป็นสัปดาห์ สัปดาห์เป็นเดือน เดือนเป็นปี และในแต่ละปี สีของแต่ละปี ก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าสีนี้ปีนี้ใส่แล้วไม่ดี ซึ่งในอินเทอร์เน็ตไม่ได้มีบอกนะจ๊ะ แล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก บางคนถึงได้บอกว่าเนี่ยไม่เห็นมันจะตรงเลย เอาในอินเทอร์เน็ตมาไม่เห็นจะตรงเลย ก็แน่นอนเพราะว่าบางครั้งบางทีอ่ะในอินเทอร์เน็ตบอกว่าสีนี้มันดีกับเรานะ แต่ในความเป็นจริงสีนั้นมันอาจจะไม่ดีกับเราในปีนั้นก็ได้ สิ่งที่ทุกคนจะต้องหลีกเลี่ยง มันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่2สี 1 สีที่เป็นการีกับตัวเรา สีที่ใส่แล้วมันไม่ work กับตัวเราเลยตลอดทั้งชีวิต ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ถ้าชอบ เอาไปใส่ในวันที่เราไม่ต้องหาเงิน เอาไปใส่ในวันที่เราสบายๆ ถ้าเราชอบสีนั้น แล้วสีนั้นมันไม่ดีกับตัวเรา ไม่ได้หมายความว่ามันใส่ได้ตลอดทั้งชีวิต ไม่ใช่ อย่าไปเชื่อแบบนั้นนะ เราจะต้องสนุกกับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เราไปใส่ในวันที่เราไม่ต้องหาเงิน เราไปใส่ในวันที่มันไม่ใช่วันสำคัญใดๆในของเรา ใส่ในวันพักผ่อนรีแลกซ์อย่างเงี้ยได้ ไม่มีปัญหา กับแต่ละปีมันจะมีสีที่วนกันไป แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ซึ่งมันไม่มีในอินเทอร์เน็ตนะ เราจะต้องดูกับ นักพยากรณ์ และต้องดูจากดวงชะตาของแต่ละคน อันนี้นะใช้ได้ตลอดทั้งชีวิต เอาไป1สีก่อน เพราะอีกสีหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนทุกปี มันจะต้องมาคำนวณวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ฉะนั้นเนี่ยเอาอันนี้อันหลักๆไปก่อนละกัน โอเคไหม สามารถที่จะใช้ได้ตลอด เราใช้เฉพาะถ้าสีนี้เราจะใส่ให้ใส่เฉพาะวันที่เราไม่ต้องมีอะไรสำคัญ อ่ะ มาเริ่มเลยทุกคน วันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ให้หลีกเลี่ยง สีฟ้า สีฟ้าอ่อน ถ้าอยากจะใส่สีฟ้าไปทะเลนะ สบายๆ ใส่สีฟ้าได้ โอเคป่ะ แต่ถ้าวันที่เราจะต้องหาเงิน วันที่เราต้องดีลงาน วันที่เราต้องทำอะไรสำคัญสำคัญ ไม่ต้องใส่ วันอาทิตย์หลีกเลี่ยงสีฟ้าค่ะ รวมไปถึงนอกจากสีในการใส่เสื้อ รวมไปถึงกระเป๋า รวมไปถึงของที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน รวมไปถึงของที่เราใช้มันแล้วเราจะต้องเห็นมันบ่อยๆนะ อันนี้ด้วยนะ วันอาทิตย์หลีกเลี่ยงสีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆอะไรอย่างนี้นะ น้ำเงินไม่เกี่ยวนะจ๊ะ วันจันทร์หลีกเลี่ยงสีแดง สีเลือดหมู ถ้าอยากใส่ไปใส่ในวันที่เรารีแลกซ์ ที่เราไม่ต้องหาเงิน ที่เราไม่ต้องอะไรกับชีวิตมาก สบายๆ ต่อไปวันอังคาร วันอังคารหลีกเลี่ยงสีครีมครีม สีครีม สีขาวนวลนะ วันอังคารหลีกเลี่ยงสีนี้นะคะ สีเปลือกไข่ แต่ถ้าหากว่าต้องไปวัดก็ใส่ได้ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าเป็นงานมงคลไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ โอเคไหม วันอังคารหลีกเลี่ยงสีนี้นะ ครีม สีเปลือกไข่ สีขาวนวลๆ อันเนี้ย ต่อไป วันพุธจะมีพุธกลางวันกับพุธกลางคืนอ่ะงงพุธกลางวันพุธกลางวันก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ ช่วงเช้าช่วงที่มันฟ้าสว่างเนี่ยอันนั้นคือพุธกลางวันพุธกลางวันให้หลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ หลีกเลี่ยงสีชมพูคำถามคือแล้วถ้าหากว่า จะต้องไปเดทล่ะ ถ้าชมพูก็ได้ไม่มีปัญหาเราไม่ต้องไป เราไม่ได้ ไปทำอะไรที่มันจะต้อง ดิวเพื่อให้ได้เงินแต่ถ้าหากว่าอยากจะหลีกเลี่ยงก็ให้ อยากจะบอกว่าชมพูเนี้ยมันจะเป็นแบบพวกโอรสนะ พุธกลางคืนคือคนที่เกิดในช่วงกลางคืนนั่นแหละแล้วก็คราวนี้มันต้องไปดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็ดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นบางคนเนี่ยเกิดวันพฤหัสตามหลักสากลแต่ดันไปเกิดตอนช่วงประมาณ 2:00 ของวันพฤหัสแบบเนี้ยอันนี้คือพุธกลางคืนนะ ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ดูง่ายๆถ้าบัตรประชาชนเราอะวันสากลคือวันพฤหัสแล้วตัวเราอะเกิดในช่วงเที่ยงคืน1 นาทีไปจนถึงประมาณช่วง 5:00 อะไรแบบนั้นน่ะยังเป็นพุธกลางคืนอยู่นะมันจะไม่ตรงกันนะ ถ้าให้ดีก็ต้องดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็ดูเวลาเกิดในวันนั้นว่าพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงซึ่งมันต้องดูจันทรคติมันต้องไปดูค่อนข้างลึกถึงได้บอกว่าในการใช้ศาสตร์พวกนี้มันละเอียดมากเราจะไปเชื่อ Google อย่างเดียวไม่ได้เนาะอ่ะพุธกลางคืนหลีกเลี่ยงสีเหลืองสดสีเหลืองไพรอันนี้คือพุธกลางคืนให้หลีกเลี่ยงพฤหัสให้หลีกเลี่ยงสีน้ำเงิน สีดำแต่ถ้าไปงานศพใส่สีดำได้ไม่มีปัญหาโอเคไหม ถึงได้บอกว่าเราพิจารณาตามสถานการณ์นะทุกคนวันศุกร์ สีเทานะคะให้หลีกเลี่ยงสีเทาสีเทาสีควันบุหรี่พวกนี้วันศุกร์ห้ามนะจ๊ะคนวันศุกร์เป็นคนที่สดใสร่าเริงทำอะไรก็แล้วแต่ชอบ happy หลั่นล้าไปไหนแล้วมีความสุขสนุกสนานฉะนั้นสีที่มันเป็นโทนอึมๆคึมๆเหมือนพวกประมาณสีเทาเนี่ยใส่แล้วมันจะไม่ได้ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะก็เป็นเว้นไว้หน่อยต่อไปวันเสาร์คนที่เกิดวันเสาร์หลีกเลี่ยงสีเขียวถ้าเกิดว่าชอบไม่ได้ผิด ใส่ไปเถอะแต่ถ้าหากว่าเราอยากรู้สึกว่าเรามั่นใจคำถามคือแล้วถ้าสมมุติว่าสีที่มันจะต้องหลีกเลี่ยงแล้วเราชอบล่ะแล้วเราใส่บ่อยด้วยแล้วเราใส่ได้ไหมนัดตอบนะใส่ไปเถอะ <laughs> ก็เราชอบอ่ะ ก็คนมันชอบแล้วเวลาเราใส่อ่ะแล้วเรามีความสุขไหมล่ะถ้าเรามีความสุขโอเค happy พลังงานดีๆมันก็เกิด นั่นถึงไม่บอกว่าถ้าใจดีทุกอย่างมันดีหมด ถ้ากำลังใจเราดีทุกอย่างมันดีหมดแต่ถ้าวันนี้กำลังใจเรายังรู้สึกว่า หากำลังใจซะหน่อยแล้วเราใส่เสื้อสีนี้แล้วเรา happy มีกำลังใจใช่ไหมเราก็เกาะไปก่อนแต่ถ้าหากว่าสีนี้เราโคตรชอบเลยแต่มันไม่ถูกกับดวงของเรา ดวงหลักของเรามันไม่ถูกกัน ก็ชอบอะใส่แล้ว happy อะก็ happy ก็ใส่ ใส่แล้วยิ้มได้ใส่เลย สิ่งนึงที่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลครูบาอาจารย์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันคือกำลังใจ ง่ายๆเลยทุกคนมันคือกำลังใจฉะนั้นมันอยากจะบอกกับทุกคนว่าทำไมถึงพูดแค่ว่าให้หลีกเลี่ยงสีนี้เพราะมันมีผลกับตัวเรา แต่ถ้าหากว่าเราชอบสีอะไรใส่ไปเลยไม่ต้องไปสนใจเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะดีไม่ดี ดีไม่ดีอยู่ที่1กำลังใจของเรา2การกระทำของเราถ้าใจดีการกระทำมันก็ดีถูกต้องไหมฉะนั้นในเรื่องของสีนะคะมันจึงเป็นในเรื่องของความรู้สึกเราจะเชื่ออะไรต้องมีเหตุและมีผลแต่เราจะรู้เหตุรู้ผลนั้นได้อย่างไรเราต้องรู้ใจตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรกันแน่โอเคไหม นับเป็นคนไม่งมงายค่ะแต่นับมีความศรัทธาต้องพิสูจน์ก่อนแล้วมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่เราสามารถเข้าใจได้ และเราสามารถใช้ได้จริงแถมให้ทุกคนสีที่เป็นโชคลาภของเราเนี่ยไม่ต้องไปอิงกับวิชาหรอก สีไหนก็แล้วแต่ที่ใส่แล้วเรามีความสุขสีไหนก็แล้วแต่ที่เราใส่แล้วเราแบบมั่นใจใส่ไปเถอะ สีนั้นจะทำเรื่องของจะสร้างเงินให้กับเรา จะสร้างสิ่งดีๆให้กับเราเพราะเมื่อเราชอบสีนั้นเราใส่สีนั้นหนึ่งเราจะมั่นใจพอเรามั่นใจเราจะพูดอะไรด้วยความมั่นใจเราทำอะไรเราก็จะทำด้วยความมั่นใจมันก็จะเกิดผลดีๆกับเราถ้าเรามั่นใจอะไรใส่อันนั้นแหละใส่สีนั้นเพราะความมั่นใจจะส่งผ่านไปถึงพลังงานและพลังงานที่จะส่งผ่านไปถึงคนที่อยู่รอบๆข้างเราเจอกันครั้งแรกปุ๊บเรามั่นใจคนที่เขาเห็นเราเราเป็นคนมั่นใจเราเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเราเป็นคนแฮปปี้มีความสุขสนุกสนานคนที่เขาเห็นเราเขาจะแบบโอ้เขาได้พลังงานดีๆจากเรานั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลคือความมั่นใจของเราที่เรามีในวันนั้นฉะนั้นพรุ่งนี้ใครไปทำงานใครไปทำอะไรแล้วแต่หยิบเสื้อสีที่เราชอบที่สุดมาใส่วันนั้นทุกคนจะมีความสุขและงานของคุณจะสำเร็จได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ดูเสื้อของเราโอ้ฉันชอบสีนี้อันนี้เป็นกำลังใจให้ฉันมันเติมพลังงานให้ฉันแล้วเราจะลุยต่อได้ค่ะ